แนวทางการเฮ็ดระบบน้ำนะครับที่ประหยัดงบมากที่สุดเลยนะครับสำหรับการทำระบบแบบนี้นะครับประหยัดงบเฮาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเลือกทำระบบน้ำแบบนี้มินิสปริงเกอร์ตัวเนี้ยจะใส่ควบคู่กับสาย พี อี แบบนี้ครับถ้าใส่เป็น พี วี ซี เนี่ยนะครับใส่งบเบิดหลายพันแน่นอนนะครับเกิน ห้าพัน ขึ้นไปแน่นอนแต่ว่าการที่เฮามาเลือกใส่สาย พี อี แบบนี้เนี่ยนะครับจาก ห้าพัน เหลือแค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ครับเห็นบ่ครับว่าต้นทุนเนี่ยประหยัดไปได้มากเลยนะครับติดตั้งง่ายพี่น้องครับบ่ถึงนาทีเจาะปุ๊บนะครับ ยัดใส่ไปเลย อ่าต้นไม้น้อยเฮาก็ลีลงน้อยๆแบบนี้นะครับพอต้นไม้ใหญ่ครับ มินิสปริงเกอร์ตัวน้อยๆแบบนี้เนี่ย มีรัศมีการกระจายน้ำกว้าง สามถึงสี่ เมตรนะครับพี่น้องครับ สามถึงสี่ เมตรเนี่ยสบายๆเลย หัวสปริงเกอร์ปักอยู่นี่เนี่ยนะครับเม็ดน้ำเนี่ยกระเด็นมาถึงพี่เลยนะครับนี่คือข้อดีของหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับหลายคนอยากเฮ็ดระบบน้ำด้วยงบประหยัดนะครับมื้อนี้น้องน็อตจะพามารับชมแนวทางโดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่เนี่ยนะครับที่มาเฮ็ดเกษตรใหม่ๆ ก็อยากให้ใช้ระบบนี้กันนะครับเพราะว่าใช้ต้นทุนต่ำมากครับช่วยประหยัดงบเฮาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเลือกทำระบบน้ำแบบนี้ ส่วนข้อดีข้อเสียมีจังใดแน่เดี๋ยวน้องน็อตจะมาอธิบายสู่ฟังในท้ายคลิปนะครับ สาเหตุที่บอกว่าระบบนี้เนี่ยประหยัดงบมากก็เพราะว่านี่ครับพี่น้องครับตัวนี้เขาเอิ้นว่า มินิสปริงเกอร์นะครับเป็นระบบมินิสปริงเกอร์แบบขาปักดิน ตัวนี้ตัวนึงเนี่ยครบเซตพร้อมใช้งานนะครับตกต้นทุนอยู่ที่ตัวละแปดบาทครับพี่น้องครับร้อยตัวกับแปดร้อยบาทนะครับ ร้อยตัวกับแปดร้อยบาทประหยัดงบมากนะครับและที่สำคัญ มินิสปริงเกอร์ตัวเนี้ยจะใส่ควบคู่กับสาย พี อี แบบนี้ครับ สาย พี อี พวกนี้เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ขนาดยี่สิบห้ามิล ม้วนหนึ่ง สองร้อยเมตรนะครับสองร้อยเมตร ถ้าใส่เป็น พี วี ซี เนี่ยนะครับถ้าใส่เป็นท่อ พี วี ซี ใส่งบเบิดหลายพันแน่นอนนะครับเกิน ห้าพัน ขึ้นไปแน่นอนนะครับแต่ว่าการที่เฮามาเลือกใส่สาย พี อี แบบนี้เนี่ยนะครับจาก ห้าพัน เหลือแค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ครับสองร้อยเมตร เห็นบ่ครับว่าต้นทุนเนี่ยประหยัดไปได้มากเลยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับพืชอีหยังแน่จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญในช่วงเริ่มต้นที่เฮาปลูกพืชใหม่ๆนี่นะครับ การติดตั้งหัวสปริงเกอร์ควรที่จะมีวาล์วลีน้ำนำนะครับ วาล์วลีน้ำเนี่ยก็คือตัวนี้ นะครับจะมีหน้าที่คอยควบคุมการกระจายน้ำในช่วงปีแรกที่เฮาปลูกพืชใหม่ๆเนี่ยต้นไม้เฮายังต้นน้อยอยู่ ทรงพุ่มเขายังน้อยอยู่นะครับ รากเขายังไปบ่ทันได้ไกล ฉะนั้นเฮาก็รีวาล์วลงนะครับ ให้รัศมีน้ำเนี่ยอยู่แค่ในทรงพุ่มของต้นไม้ เพื่อหยังครับ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำครับ แล้วก็เพื่อเป็นการบ่ให้น้ำกระจายกว้างจนเกินไปในปีแรก เพราะว่าเดี๋ยวหญ้าจะขึ้น โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งเนี่ย แล้วต้นไม้เฮาต้นน้อยๆเนี่ย เฮาไปเปิดน้ำกว้างเนี่ยนะครับ หญ้าขึ้นบ่ทนตัดแน่นอนนะครับผม ฉะนั้นต้องมีวาล์วรีนำนะครับ ต้นไม้น้อยเฮาก็รีลงน้อยๆแบบนี้นะครับ พอต้นไม้ใหญ่ครับ มินิสปริงเกอร์ตัวน้อยๆแบบนี้เนี่ย มีรัศมีการกระจายน้ำกว้าง สามถึงสี่ เมตรนะครับพี่น้องครับ สามถึงสี่ เมตรเนี่ยสบายๆเลย หัวสปริงเกอร์ปักอยู่นี่เนี่ยนะครับ เม็ดน้ำเนี่ยกระเด็นมาถึงพี่เลยนะครับ นี่คือข้อดีของหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ บาดนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือเหมาะสำหรับพืชชนิดใดแน่นะครับ หัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยจะเหมาะสำหรับพืชที่มีทรงพุ่มขนาดกลางๆนะครับ อย่างเช่นอีหยัง อย่างเช่นน้อยนานะครับ อ่า ฝรั่งนะครับ รวมไปถึงต้นกล้วยเนี่ยที่ทรงพุ่มเขาบ่ได้กว้างมากก็สามารถใช้ระบบนี้ได้ รวมไปถึงสวนพุทราครับ ที่ผมเฮ็ด เอ่อ สวนพุทราอยู่ทุกมื้อเนี่ยก็ใช้เป็นระบบมินิสปริงเกอร์ตัวนี้แหละครับ ในการเริ่มเฮ็ดช่วงใหม่ๆนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งก็ง่าย เดี๋ยวน้องน็อตจะพามาเบิ่งวิธีการติดตั้งนำเด้อครับเด้อ ก่อนอื่นนะครับ มาฟังข้อเสียกันก่อนของระบบมินิสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ ข้อเสียของเขาหลักๆเลยก็คือจะบ่ค่อยถาวรนะครับ คำว่าถาวรเนี่ย ถ้าปกติเราเห็นระบบน้ำมันบ่ครับ จะเป็นท่อ พี วี ซี แบบนี้ แบบในสวนทุเรียนนี่เลย แล้วก็ตั้งขึ้นมาออกหัวสปริงเกอร์เนี่ย ระบบพวกนี้เนี่ยเขาเฮ็ดครั้งเดียวค่อนข้างที่จะใช้ระยะยาว มันถาวรครับ แต่ว่ามันต้นทุนสูงนะครับ ต้นทุนสูงกว่าแบบแบบสายดำแบบนี้เนี่ยประมาณสองเท่าสามเท่าเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าพวกเนี่ยต้นทุนต่ำแต่ว่ามันบ่ถาวรครับคำว่าบ่ถาวรเนี่ยระยะอายุการใช้งานมันประมาณ สามถึงห้า ปี หัวพวกนี้ก็จะเริ่มพัง สามถึงห้า ปีหัวจะเริ่มพังแล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนหัวใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของสายเนี่ยสายเนี่ยทนมากนะครับ สายสีดำเนี่ยทนมากทนกว่าท่อ พี วี ซี ด้วยซ้ำนะครับคำว่าบ่ถาวรในที่นี้ก็คือบ่ถาวรในเรื่องนี่ครับหัวน้อยๆเนี่ยมันจะพังง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ เวลาที่หญ้าขึ้นเนี่ยปุ๊บเราต้องถ้าจะใส่ระบบนี้เนี่ยต้องควบคุมหญ้าให้ดี ถ้าหญ้าขึ้นปุ๊บเนี่ยด้วยความที่หัวสปริงเกอร์มันน้อยหญ้าขึ้นแป๊บเดียวเนี่ยมันท่วมหัวสปริงเกอร์เฮาแล้ว แล้วเวลาตัดหญ้าส่วนมากเฮาก็มาตัดถืกหัวน้อยๆเนี่ยนะครับ ฉะนั้น ข้อเสียเขาคือจะบ่ถาวรแล้วก็จะอ่า พอหญ้าคลุมปุ๊บมันก็จะมิดไวนะครับฉะนั้นถ้าไผจะเลือกใช้ระบบเนี่ย ต้องขยันควบคุมหญ้า วิธีการก็คือช่วงแรกครับใส่วาล์ววาล์วรีอย่างที่น้องน็อตบอก ใส่วาล์วรีเนี่ยแม่นบ่ครับพอเราใส่วาล์วรีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาปลูกต้นไม้ไปเนี่ยกับหัวสปริงเกอร์เราก็ขยับมานะครับปักใกล้ๆต้นไม้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเราก็เอาฟางมาครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาฟางมาคลุมครับ คลุมทั้งต้นต้นไม้คลุมทั้งหัวสปริงเกอร์เราเนี่ย การที่คลุมฟางเนี่ยข้อดีคือมันจะบ่เฮ็ดให้หญ้ามาขึ้นในบริเวณหัวสปริงเกอร์ก็จะซอยตัดปัญหาเรื่องหญ้าคลุมสปริงเกอร์แม่นบ่ครับ อ่าฟังทันเนาะครับเนาะ ก็จะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้ามาคลุมนะครับ เหมาะสำหรับพืชที่มีทรงพุ่มขนาดกลางนะครับนี่คือเป็นข้อดีข้อเสียนะครับของการใส่พวกมินิแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนั่นนะครับเดี๋ยวมารับชมพี่น้องครับวิธีการใช้งานนะครับหัวมินิสปริงเกอร์แบบนี้จะใส่คู่กับสาย พี อี นะครับสาย พี อี นี่คือสายยางสีดำนี่นะครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็ใช้อุปกรณ์ในการเจาะสาย พี อี นะครับ เวลาการเจาะเนี่ยการติดตั้งจะบ่เจาะด้านบนบ่เจาะด้านล่างนะครับแต่ว่าจะเจาะด้านข้างแทน ฮึบ เจาะปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็ ยัดใส่ไปเลย อ่า นี่ครับ ติดตั้งง่ายพี่น้องครับบ่ถึงนาที แล้วก็ปักดินได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการติดตั้ง เหมาะสำหรับมือใหม่มากครับเพราะว่าเขาเฮ็ดง่ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วการแก้ไขก็ง่ายนะครับเพราะว่าระบบสาย พี อี เนี่ยเขาเป็นการถอดประกอบบ่ได้เป็นการติดกาวเหมือนท่อ พี วี ซี นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเฮาเจาะพลาดเนี่ยครับ อึ๊บ เฮ้ยเจาะพลาดไปแล้วเนี่ยเฮ็ดจังไดดีเห็นบ่ครับ ก็จะมีตัวอุดแบบนี้นะครับเขาเอิ้นว่าปลั๊กอุดท่อ พี อี เฮาก็ใส่ปลั๊กอุด อ่าเห็นบ่ครับอุดไปเลย ก็จะเฮ็ดให้น้ำบ่รั่วซึมแม่นบ่ครับ นี่คือการติดตั้งก็ง่ายการแก้ไขก็ง่ายนะครับก็เลยบอกว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับเกษตรกรมือใหม่ทั้งหลายเลยนะครับแล้วก็วางแผนให้ดีนะครับว่าเราจะเลือกใช้ หัวสปริงเกอร์รูปแบบใดประเภทใดนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เหมาะนะครับที่เหมาะมากๆเลยกับระบบนี้เนี่ย ก็คือสามารถ บริเวณรอบถนนเนี่ยนะครับ อย่างเช่นแปลงนี้นะครับพิกัดแปลงนี้อยู่ที่ ตำบลละลายนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พื้นที่โคกหนองนาเนี่ยน่าจะประมาณสี่ไร่หรือห้าไร่นะครับจำบ่ได้แปลงนี้เพราะว่าน้องน็อตมาทำระบบน้ำไปเกือบเดือนแล้วนะครับ จะมีรอบถนนสองฝั่งข้างเนี่ยเพิ่นจะปลูกต้นหมาก ปลูกบักซีดา ปลูกต้นกล้วยนะครับ บริเวณริมถนนเนี่ยนะครับ ก็เลยหัวสปริงเกอร์แบบนี้ก็เลยตอบโจทย์ เพราะว่าริมถนนที่ที่เราจะปลูกริมถนนเนี่ยสายพวกนี้มันก็สามารถเก็บง่ายนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับ พืชทรงพุ่มกลางๆอยู่แล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางการใช้เป็นระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ นี่คือตัวอย่างที่เป็นอย่างน้องน็อตคือว่าสามารถทำระบบน้ำตามงบให้พี่น้องได้เบิดเลยนะครับ เหมือนแปลงนี้พื้นที่น่าจะสี่ไร่หรือห้าไร่นี่แหละจำบ่ได้นะครับ งบประมาณการเดินระบบน้ำทั่วแปลงเนี่ยนะครับ จะมีทั้งแบบ ใส่งบประมาณสูงนะครับ อย่างเช่นในโซนไม้ผลนะครับโซนไม้ผลเนี่ยจะเป็นท่อ พี วี ซี แล้วก็ตั้งขึ้นมาแบบถาวรเนี่ย จะค่อนข้างต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ไปถึง สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับ เสร็จแล้ว มองใดที่สามารถเฮ็ดแบบประหยัดได้ก็ลดลงมาให้ประหยัดให้ save งบประมาณ อย่างเช่นแบบนี้แหละครับใส่เป็นท่อสายดำแบบนี้ นะครับก็ save งบประมาณได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีพุ่นนะครับ อีกหมองนึง เป็น อ่าสปริงเกอร์ที่ใส่กับแปลงหญ้านะครับ ที่เป็นท่อ พี วี ซี คือกันนะครับ สรุปแล้วก็เลยประหยัดงบครับในพื้นที่น่าจะห้าไร่นะนะครับน่าจะห้าไร่ใส่งบประมาณไป หกหมื่นห้าพัน บาท ระบบน้ำพร้อมใช้งานครับ แบบนี้นี่สามปี คือจังหัวพวกนี้สามปีสบายๆเลย และที่สำคัญพวกที่เฮ็ดถาวรที่ลงทุนสูงๆไปบางจุดเนี่ย บ่ต้องแก้ไขครับ ใส่ได้เลยตลอดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ หลายๆท่านก็จะสอบถามมา หกหมื่นห้าพัน เนี่ย ร่วมกับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์น้ำบอนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกนิดนึงนะครับ ในช่วงท้ายเพื่อพี่น้องที่สนใจครับ แล้วก็จะมีชุดปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ที่มีงบประมาณแยกอีกต่างหากนะครับ เพราะว่าการเดินระบบน้ำกับการติดตั้งปั๊มติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยจะงบประมาณคนละส่วนกันนะครับ อย่างเช่นแปลงนี้เนี่ยเจ้าของเพิ่นบ่บ่ค่อยได้มาอยู่สวนนะครับ ก็คือยามมื้อแลงบ่มีคนนอนเฝ้า ก็สามารถเฮ็ดเป็นลูกกรงแบบนี้ครับ สามารถกันขโมยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับปั๊มก็อยู่ด้านในนะครับ พวกเนี่ย ค่าติดตั้งนะครับ ติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ชุดสี่แผงสองแรงเนี่ยเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าผู้ใดอยากได้ฟังก์ชันเสริม อย่างเช่นมีกรองเกษตรนะครับ ขยายท่อฟังดูดให้ดูดน้ำได้มากขึ้นในเปิดสปริงเกอร์ได้จำนวนมากขึ้นต่อครั้งเนี่ยก็จะเพิ่มงบขึ้นมาอีกนะครับ จาก สามหมื่นห้าพัน ก็จะเป็น สามหมื่นแปดพัน บาทอย่างประมาณนี้นะครับ ลูกกรงเนี่ยลูกกรงที่การขโมยเนี่ยทั้งหมดร่วมการเทพื้นเทปูนเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามารถทำระบบกันขโมยแบบนี้ให้ได้นำเลยนะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับ สนใจอยากใช้บริการทีมงานนะครับให้ไปเดินระบบน้ำให้นะครับก็สามารถโทรติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นำนะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับในช่วงแรกพี่น้องก็โทรมาติดต่อน้องน็อตนะครับว่าอยู่จังหวัดใดอยากเฮ็ดระบบน้ำในงบประมาณเท่าใดในพื้นที่จักไร่นะครับ ถ้าอยากทราบ ต้นทุนคร่าวๆนะครับก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ไร่ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับไปถึง สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน รวมไปถึงไร่ละ สี่หมื่น ก็สามารถเฮ็ดให้ได้แล้วแต่งบประมาณนะครับแล้วก็ ต้องเบิ่งก่อนว่าพืชที่เราปลูกเนี่ยจะเหมาะกับระบบน้ำประมาณใดนะครับถ้าเป็นพืชระยะสั้นบ่ต้องไปลงทุนเรื่องระบบน้ำมากครับเอาพื้นฐานไปใส่ ถ้าเป็นพืชระยะยาวคือจังสวนเงาะสวนทุเรียนเนี่ยระบบน้ำก็ต้องเป็นระบบที่ถาวรนะครับก็จะอีกราคาหนึ่งสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับพี่น้องครับ ขั้นตอนการทำงานหลังจากโทรมาปรึกษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการนัดหมายเข้าไปดูหน้างานก่อนนะครับ ดูหน้างานเพื่อจะเก็บภาพมุมสูงมาออกแบบระบบน้ำออกแบบเส้นท่อว่าจะเดินท่อไปรูปแบบใด นะครับแล้วก็มีการวัดระยะพื้นที่นะครับเพื่อมาคำนวณเส้นท่อแล้วก็คำนวณงบประมาณที่จะไปเสนอให้พี่น้องเฮานะครับ ชัดเจนทุกขั้นตอนการทำงานครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ